I'm calling the internet police.
สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Battlefield 4 นะฮะ นี่เป็นโหมด multiplayer อันนี้คือการแคสเกมครั้งแรกของผมเลยนะฮะ ผิดพลาดประการใดขอโทษด้วยนะฮะ โอ้โดนยิง ยังพูดไม่ทันจะจบเลย โอ้ รีบไปไหนเนี่ย เมื่อกี้โดนสไนส่องมานะ แต่ไม่รู้ว่ามาจากจุดไหน เอาไปเด็ก หนึ่งตัวโดดล่มลงมา เหลือก็อยู่ไหนวะ หาไม่เอาเจอแล้วเจอแล้ว เพื่อนเราเก็บไปแล้ว อ้าว โอ้เจอพอดี โอ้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  เมื่อกี้ยังเจออยู่เลย โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโดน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  อยู่ไหนวะ ใช่ปะเนี่ย เฮ้ยหาไม่เจอจริงนะเนี่ย อ๋อเจอแล้ว อื้อหือ อื้อหืออื้อหือ รุนแรงเหลือเกิน รุนแรงเหลือเกิน แม่งยิงจนกระสุนแม่งหมด ยิงยากฮะ มันไกล มันต้องกะวิถีอ่ะ พวกเนี้ย เจอแล้วเจอแล้ว โอ้ อื้อหือ ให้ตายเหอะโรบิน เก็บไปหนึ่ง โหรถถังแม่งมาอีก บึ้มไปแล้ว <laughs> เย้โดนตัวเองเนี่ย โอ้ อยากจะบอกความลับอย่างหนึ่งก็คือตั้งแต่เล่นเกมนี้มาเครื่องบินรบแม่งขับไม่เป็นที่สุดแล้ว ขับมาเหมือนเอาไปโยนทิ้ง โอ้ โดนไล่บี้ตูดเลยกู โดนละไม่เอาขับไม่เป็น หารถถังมันเจอแล้วเจอแล้ว แถวบ้านเขาเรียกว่าสายเนียนครับอย่างนี้ นั่นนั่นนั่น โอ้ หัวไป เอ้า เออ เมาส์นี่สุดยอดเลย อืมอืมอืม อืมไงอ่ะไงโอ้โดนจากไหนวะ หืมจากไหนอ่ะ วิ่งละกูอู้เจออีกตัวนึง ไม่โดนอ่ะโอ้อือ <laughs> ไปไหนดีวะเนี่ยไม่รู้จะไปไหนเลยเอาโหมาถึงเจอเลย ปาก โดนว่ะโดนยังโดนยังโดนอยู่ไหนวะ อู้ เอ้า โอ้รู้สึกโง่เลยแม่งมุดมาตอนไหนวะเนี่ยอย่างว่าเกิดตอนมันกำลังจะยึดจุดเราละ พาแว้นพาแว้น เออไม่เอา โอ้ยไม่โดนเอาโดนเหรอเออเด็ดเด็ดเด็ด นึกว่าไม่โดน เอ้า วาร์ปเหรอวะ นิ่งๆหน่อยครับ ปาก ไม่โดน อะไรเนี่ยลูฟี่เหรอนะ อะไรอะ ได้เจ็ตทีไรกูขับตลอดแต่กูก็ขับไม่เป็น ให้มันได้อย่างงี้สิ ล็อกเป้าดิล็อกเป้าดิขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย กูโดดละเฮ้ย ก็เรียกว่าโดดแบบโง่ๆนะฮะ ตาย ตาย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  อ้าวมาอีกอะ ไม่ขับได้มะขับฮอแทนได้มะขับไม่เป็นแต่ก็อยากขับอีก มันสนุก ยิงเข้าไหมเนี่ย ยาวยาวเราเล่นแผนนี้นะฮะ บ๊ายบายปั๊ม รู้สึกดีจัง โอ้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  โอ้ เอาให้มันเถอะให้มันไป รู้สึกแพ้ชัวร์ๆมากูมาลองกับรถถังหน่อยมา ขับไม่เป็นเหมือนกันอะแม่งยิงเป็นอย่างเดียว เกมนี้แม่งขับยาก ไม่ได้เล่นเก่งอะไรด้วยครับ อ่ะเจอ ยิงโดน เปียวเงาะ อ้าวเจออีกแล้วเจอ เฮ้ยโดนนี่โดนเถอะโดนเถอะ อะไรเนี่ยจากไหนเนี่ย ใช่เปล่าวะนี่กูยิงอะไรเนี่ย โอ้ จากไหนอะโอ้ไม่ไหวแล้วโดนโดนโดน สุดยอดเมื่อกี้รถถัง เหลือหนึ่งพอดี headshot ไป จากไหนวะเนี่ย เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว กูแม่นกว่าจบนะ <laughs> โอ้โห อย่างเยอะ สูตรเดิมดีไหมเนี่ย ประเดิมซะหน่อย ไม่ได้ประเดิมสิเขาเรียกว่าเจิม <laughs> สมองไปหมดละ หาเป้าหมายก่อน ที่ไหนวะไม่ยังอยู่ยังเยอะ เจอแล้ว ไม่โดน อะไรวะ ไอตอนที่เหมือนไม่โดนก็โดนไอทีโดนแม่งก็ไม่โดน โถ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  ก็รู้ทั้งรู้ เอานะเอานะ โอ้ ไม่รู้จะเกิดไหนเลย เอาขึ้นไม่ได้อีกกำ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  โดนนะโดนนัดหนึ่งแล้วโดนนัดหนึ่งแล้ว เพื่อนเราได้ไป assist ไปเรา